สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ As a man thinketh คิดเห็นเป็นชีวิต คิดอย่างไรก็ได้อย่างนั้น เขียนโดย เจมส์ อัลเลน เรียบเรียงโดยอรรถพงษ์ เพลินพฤกษา ฉบับเฉลิมฉลองครบ 120 ปี พิมพ์ครั้งที่ 8 สำนักพิมพ์ Oh My God คำนำสำนักพิมพ์ ไม่มีใครรู้ว่า แรงบันดาลใจจากการอ่านหนังสือดีๆสักเล่มจะส่งผลต่อชีวิตเราในลักษณะใดได้บ้าง โดยเฉพาะถ้ามันเข้ามาเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเองและชีวิตไป บางครั้งในชีวิตคนเราอะไรจะดีไปกว่าการได้รู้ว่าเรานั้นมีพลังอยู่กับตัว พลังที่จะกำหนดและเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายเพียงใด หนังสือเล่มนี้อธิบายถึงพลังที่ว่านี้ รวมถึงกฎตามธรรมชาติที่กำหนดว่า พลังนี้จะให้ผลอย่างไรในชีวิตเรา ให้เราใช้มันเป็นประโยชน์กับชีวิต ไม่ปล่อยให้มันบ่อนทำลายเราทุกเมื่อเชื่อวันเช่นที่เป็นมา ในยามที่สถานการณ์ชีวิตไม่เป็นใจ และจุดหมายยังอยู่อีกไกล หนังสือเล่มนี้อาจช่วยปลุกบางสิ่งในตัวคุณขึ้น ให้คุณตระหนักว่าคุณมีอำนาจกำหนดชีวิตตัวเอง รวมถึงมีพลังที่จะบรรลุความใฝ่ฝันหรืออุดมคติอันงดงาม ที่สำคัญ หนังสือไม่ได้พูดเรื่องนี้ในแง่ที่เป็นจุดสิ้นสุดในตัวเอง แต่พูดในบริบทของกระบวนการเติบโตของมนุษย์ และในแง่ของการทำความเข้าใจชีวิต ว่าเมื่อเราขัดเกลาตัวตนและจิตใจจนถึงจุดหนึ่ง สิ่งใดๆที่จิตกำหนดอย่างต่อเนื่องย่อมมีพลัง และผลิดอกออกผลตามธรรมชาติ ในยุคที่หนังสือเพื่อความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงชีวิต ต่างบอกว่ามีเคล็ดลับที่ทำให้เราสำเร็จหรือบรรลุผลอย่างง่ายดาย ในเวลาที่รวดเร็วเกินบรรยาย และแทบไม่ต้องออกแรง ทำนิดเดียวก็สำเร็จเกินใคร รู้นิดเดียวก็ชนะผู้คนได้เกือบหมด As a man thinketh คิดเห็นเป็นชีวิต กลับมีจุดเน้นที่ต่างออกไป ปัจจุบัน ต้นฉบับดั้งเดิมของหนังสือเล่มนี้มีอายุ100 ปีเศษ ตั้งแต่ปีค.ศ. 1903 เขียนขึ้นด้วยศัพท์แสงที่ค่อนข้างโบราณ หลายคำแทบไม่มีใครใช้แล้วในปัจจุบัน ทั้งยังอยู่ในรูปประโยคที่เข้าใจยาก แม้แต่กับเจ้าของภาษาเอง ทำให้ในช่วงที่ผ่านมามีการแปลจากภาษาอังกฤษโบราณ เป็นภาษาอังกฤษสมัยใหม่ และเรียบเรียงรูปประโยคให้ร่วมสมัยอีกนับสิบสำนวน และยังมีสำนวนใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด ซึ่งแสดงถึงการตอบรับจากผู้อ่านได้เป็นอย่างดี สำนักพิมพ์เลือกถอดความโดยอิงกับสำนวนดั้งเดิมของผู้เขียน และเทียบเคียงกับสำนวนร่วมสมัยบางฉบับ ทั้งยังได้นำคำศัพท์บางคำที่ปรากฏไปเทียบความหมายเพื่อดูว่า เมื่อ100 ปีก่อนคำคำนั้นสื่อถึงอะไรได้บ้าง และในปัจจุบันมันมีความหมายคงเดิมหรือเปลี่ยนไปอย่างไร ขณะเดียวกันก็พยายามเรียบเรียงให้อ่านง่าย ผู้อ่านจึงวางใจได้ว่าท่านจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากหนังสือเล่มนี้ ด้วยมิตรภาพ Oh My God Books คำนำผู้เรียบเรียง หนังสือเล่มนี้ให้พลังและแรงบันดาลใจอย่างมาก ทั้งยังช่วยประติดประต่อหลายสิ่งในชีวิตให้ชัดเจนขึ้น ขณะที่งานเขียนแนวพัฒนาตนเองส่วนใหญ่บอกว่า เราสามารถเลือกวิธีตอบสนองต่อสถานการณ์ในชีวิต แต่หนังสือเล่มนี้บอกเพิ่มเติมว่าเราไม่เพียงเลือกตอบสนองต่อสิ่งต่างๆได้เท่านั้น แต่เรายังเป็นผู้ที่ทำให้สถานการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นตั้งแต่แรกจากสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจเรา และตราบใดที่เราไม่เปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในตัวเรา ตราบนั้นสถานการณ์ชีวิตจะไม่มีวันเปลี่ยน เพราะโลกภายนอกคือภาพสะท้อนโลกภายใน ข้างในเราเป็นอย่างไร ข้างนอกก็จะเป็นไปตามนั้น คุณภาพชีวิตของเราไม่มีวันเกินคุณภาพความคิดที่เรามี ดังนั้นหากเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต ก็ให้เริ่มเปลี่ยนที่ตัวความคิดและความเชื่อ ให้เราหยุดโทษโชคชะตาฟ้าดิน และหันมาสังเกตรูปแบบทางความคิดของเราเอง เมื่อนั้นเราจะพบว่า เราต่างมีเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตที่ทรงพลังอยู่กับตัว นั่นคือพลังความคิดและพลังจิต แต่คำว่าความคิดที่ผู้เขียนใช้ในเล่มนี้ไม่ได้หมายความเพียงตัวความคิด หากยังกินความรวมถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในจิตใจด้วย หนังสือเล่มนี้ยังกล่าวถึงกฎแรงดึงดูด แต่ไม่ได้พูดในแง่วิธีให้เราดึงดูดอะไรก็ตามที่ต้องการ โดยไม่ต้องทำชีวิตโดยรวมให้สอดคล้องกับสิ่งนั้นเสียก่อน เพียงแต่ใช้เทคนิคก็สามารถดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาง่ายได้ ซึ่งดูจะเป็นจุดเน้นของกฎแรงดึงดูดในช่วงทศวรรษหลัง หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมกฎแรงดึงดูดที่พวกเราเข้าใจ จึงมักไม่ได้ผลในชีวิตของคนส่วนใหญ่ ซึ่งไม่ได้หมายความว่ากฎนี้ไร้สาระ เพียงแต่อาจหมายความว่าในช่วงหลังเราถูกถ่ายทอดความเข้าใจเรื่องกฎแรงดึงดูดในมุมที่แคบและสำเร็จรูปเกินไป ถึงตรงนี้ผู้อ่านอาจรู้สึกว่าเนื้อหาข้างในคงยุ่งยากซับซ้อน ซึ่งไม่ใช่เลย ตรงกันข้าม หนังสือเล่มนี้อ่านง่าย เรียบง่าย แม้จะมีหลายประโยคที่อ่านแล้ว รู้สึกว่ามันสำคัญเท่าชีวิตก็ตาม อยากให้ผู้อ่านได้รับประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ให้คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ผู้เรียบเรียงต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมกับหนังสือเล่มนี้ จนทำให้การเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้สำเร็จขึ้นได้ คำนำผู้เขียน หนังสือเล่มเล็กซึ่งได้จากประสบการณ์และห้วงสมาธิเล่มนี้ไม่ได้เขียนขึ้นเพื่อเป็นตำราอันสมบูรณ์ในหัวข้อเกี่ยวกับพลังความคิดที่มีผู้กล่าวถึงมามากแล้ว หากเพียงต้องการให้เป็นเครื่องชี้แนะ จุดประสงค์ก็เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนได้พบและมองเห็นความจริงที่ว่า เขานั่นเองคือผู้กำหนดชีวิตของตน จากความคิดที่เขาเลือกใช้และเสริมสร้างให้เห็นว่าจิตคือนาย คือผู้ถักทอตัวตนภายในและผู้กำหนดสถานการณ์ภายนอกให้เกิดแก่ตนเอง และแม้ก่อนหน้าอาจเคยปกคลุมด้วยอวิชชาและโทมนัส ทว่าบัดนี้ยังสามารถเปลี่ยนอาภรณ์เป็นแสงสว่างและความสุข เจมส์ แอลเลน อินฟราคอม ประเทศอังกฤษ จิตคือนาย คือผู้สร้าง คือแม่พิมพ์ และเราคือผู้เฝ้าปฏิบัติตามนายสั่ง แต่ที่ยิ่งกว่าเราใช้ความคิดเป็นเครื่องมือ เพื่อถากทางสู่ประสงค์ ไม่ว่าจะหฤหรรษ์หรือหายนะ เราคิดอยู่เงียบๆ หากสิ่งนั้นกลับสะท้อนก้อง เพราะโลกมิใช่อื่นใดนอกจากภาพสะท้อนของความคิด 1. ความคิดกับตัวตน ในฐานะผู้เปี่ยมด้วยพลัง ปัญญาและความรัก และเป็นผู้กำหนดความคิดของตน คุณคือกุญแจอันจะไขสู่ทุกสถานการณ์ ทั้งยังมีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและการฟื้นฟูอยู่ในตัว ซึ่งจะทำให้คุณเป็นได้ดั่งใจต้องการ คำกล่าวที่ว่าคิดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไม่เพียงครอบคลุมความเป็นไปทั้งหมดของเราไว้ หากยังกินความรวมถึงทุกเงื่อนไขและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต นั่นก็คือเราจะเป็นเช่นที่เราคิด ตัวตนและอุปนิสัยของเรา คือผลรวมทั้งหมดของความคิดที่เรามี พืชจำเป็นต้องงอกจากเมล็ด โดยไม่อาจเป็นอื่นได้ฉันใด ทุกการกระทำของเราย่อมต้องออกมาจากเมล็ดพันธุ์ความคิดที่ซ่อนอยู่ภายในฉันนั้น สิ่งนี้ยังรวมถึงพฤติกรรมที่เป็นไปตามธรรมชาติ และไม่ได้ไตร่ตรองล่วงหน้า เช่นเดียวกับสิ่งที่เรากระทำโดยเจตนา การกระทำคือสิ่งที่ผลิบานจากความคิด สุขและทุกข์ก็เป็นผลจากความคิดไม่ต่างกัน นั่นคือเราจะได้ผลที่หอมหวานหรือขื่นขม ก็จากการเพาะปลูกของเราเอง เราเป็นอย่างไรย่อมมาจากความคิดในใจเรา ตัวตนเช่นไรเป็นได้ด้วยความคิด หากใจบ่มเพาะความคิดที่ผิดบาป ก็แน่นอนว่าความเจ็บปวดจะต้องตามติดมาในเร็ววัน หากความคิดของเราบริสุทธิ์สะอาด ปีติสุขจะตามมาอย่างแน่แท้ เช่นเดียวกับเงาที่ติดตามตัว มนุษย์เติบโตขึ้นจากกฎเกณฑ์ ไม่ใช่จากลมเพลมพัด เหตุและผลคือกฎที่ไม่แปรผัน ในโลกแห่งความคิด เช่นเดียวกับในโลกวัตถุที่จับต้องได้ ตัวตนอันสูงส่งดีงาม ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือเพราะชีวิตลำเอียง แต่เป็นผลตามธรรมชาติซึ่งเกิดจากการใช้ความคิดให้ถูกต้องอย่างต่อเนื่อง และจากการบ่มเพาะความคิดให้อยู่ในครรลองครองธรรม ด้วยกระบวนการเดียวกันนี้ ตัวตนที่ต่ำช้าก็เป็นผลจากการเกลือกกลั้วต่อเนื่องอยู่กับความคิดที่ไม่ดี เราจะเป็นหรือไม่เป็นเช่นไรย่อมขึ้นอยู่กับตัวของเรา ในขุมคลังของความคิดนั้น เราอาจเฝ้าลับอาวุธไว้ทำลายตนเอง หรืออาจใช้มันเป็นเครื่องมือ สร้างสถานแห่งความเบิกบาน ความเข้มแข็ง และความสงบสุขให้แก่ตน ด้วยการปฏิบัติและใช้ความคิดให้ถูกต้อง เราจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในทางตรงข้ามหากเราใช้ความคิดไปในทางที่ผิด เราจะตกลงสู่ระดับของเดรัจฉาน ระหว่างสองขั้วดังกล่าว คือตัวตนและอุปนิสัยในระดับต่างๆ ซึ่งเรานั่นเองคือผู้กำหนดทิศทางของความแตกต่างเหล่านั้น ในยุคนี้ไม่มีการค้นพบทางจิตวิญญาณใด ที่น่ายินดีให้ประโยชน์ ทั้งมาพร้อมความเชื่อมั่นและคำสัญญา มากไปกว่าการได้รู้และเข้าใจว่า มนุษย์คือนายของความคิด คือเบ้าหลอมแห่งอุปนิสัย คือผู้สร้างและกำหนดเงื่อนไข สภาวะแวดล้อม และชะตากรรมให้แก่ตนเอง ในฐานะผู้เปี่ยมด้วยพลัง ปัญญาและความรัก และเป็นผู้กำหนดความคิดของตน คุณคือกุญแจอันจะไขสู่สถานการณ์ อีกทั้งยังมีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและการฟื้นฟูอยู่ในตัว ซึ่งจะทำให้คุณเป็นได้ดังใจต้องการ แม้ตกอยู่ในภาวะอ่อนแอหรือสิ้นหวังอย่างที่สุด คุณก็ยังเป็นนายเสมอ เพียงแต่ในยามอ่อนแอและน่าอับอายนั้น คุณคือนายที่โง่เขลา ซึ่งปกครองบ้านเรือนตนอย่างผิดพลาด เมื่อคุณเริ่มสังเกตสภาพชีวิตของตัวเอง และเสาะหากฎเกณฑ์ที่กำหนดชีวิตอย่างไม่ลดละ คุณจะเปลี่ยนเป็นนายผู้ชาญฉลาดที่ใช้พลังด้วยปัญญา ใช้ความคิดเพื่อให้เกิดประโยชน์ ผู้ที่ทำได้ดังนี้คือนายที่มีสติ คุณจะเป็นเช่นนั้นได้ก็ต่อเมื่อ ค้นพบกฎแห่งความคิดที่ดำรงอยู่ภายในตัวคุณเอง การค้นพบนี้เป็นเรื่องของความหมั่นเพียร การวิเคราะห์ตนเอง และการสั่งสมประสบการณ์ มีเพียงการเสาะหาและขุดค้นอย่างจริงจัง ที่จะทำให้คุณค้นพบขุมทองและเพชรนิล และถ้าคุณขุดลึกลงไปในขุมแห่งวิญญาณตน คุณจะได้พบความจริงอันเกี่ยวเนื่องกับตัวคุณเอง คือความจริงที่ว่าคุณเป็นผู้สร้างตัวตนและอุปนิสัย เป็นผู้หล่อหลอมชีวิต และเป็นผู้กำหนดชะตากรรมให้แก่ตนเอง เรื่องนี้สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่นอน ด้วยการเฝ้าตามดู ควบคุม และเปลี่ยนแปลงความคิดของตนเอง คอยติดตามผลที่เกิดกับตนและผู้อื่น ผลที่เกิดกับชีวิต และสภาวะการต่างๆในชีวิต จากนั้นจึงเชื่อมเหตุกับผลเข้าด้วยกัน จากการเชื่อมโยงและฝึกฝนอย่างอดทน แล้วใช้ทุกประสบการณ์ ซึ่งแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือธรรมดาเพียงใดให้เกิดประโยชน์ โดยใช้มันเป็นวิธีที่จะรู้จักตัวเอง และรู้ว่าตนคือความเข้าใจ คือปัญญา คือพลานุภาพ ด้วยวิถีทางนี้เท่านั้นจึงจะเป็นไปตามกฎสูงสุดที่ว่า ผู้ที่เสาะหาจะได้พบ ผู้ที่เคาะประตูจะเปิดแก่เขา ความอดทน การฝึกฝน และความพยายามอย่างไม่ลดละ จะนำคุณสู่วิหารแห่งปัญญา ใคร่ครวญบทที่ 1 ความคิดกับตัวตน 1. อะไรคือแก่นความคิดของผู้เขียน 2. ตัวตนและอุปนิสัยเป็นผลจากอะไร 3. เราจะได้ประโยชน์อย่างไรจากการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างตัวตนหรืออุปนิสัยกับสิ่งที่เราคิดจนเป็นนิสัย 4. สิ่งใดคือผลลัพธ์ของการควบคุมความคิดในการพัฒนาตัวตนหรืออุปนิสัยที่มีคุณภาพ กลับมาติดตามรับฟัง As a Man Thinketh คิดเห็นเป็นชีวิต คิดอย่างไรก็ได้อย่างนั้น โดย James ALLN จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า